ยศยุพรรณสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับยศยุพรรณด้วยนะคะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆ แล้วก็ประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของงามาฝากกันนะคะ ประโยชน์ของงาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโปรตีนที่มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะ มีวิตามินและก็แร่ธาตุที่สำคัญนะคะ โดยเฉพาะแคลเซียมที่มีมากกว่าถึง 6 เท่านะคะ มีธาตุเหล็ก แมกนีเซียม สังกะสี ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แล้วก็ทองแดงอะค่ะ แล้วยังมากด้วยวิตามิน B ชนิดต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งดีต่อระบบประสาท ช่วยทำให้นอนหลับร่างกายกระฉับกระเฉงอะค่ะ พร้อมกันนั้นยังมีสารบำรุงประสาทอีกด้วยนะคะ แล้วก็มีวิตามิน E เป็นตัว antioxidant ที่ช่วยต้านมะเร็งด้วยนะคะ เรายังสามารถนำน้ำมันงามาสกัดได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งน้ำมันงาที่ได้นะคะ จะเป็นน้ำมันงาที่มีคุณสมบัติดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ คือมีกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัวสูงอะค่ะ ทั้งกรดไขมันโอเมก้า 3 กรดไขมันโอเมก้า 6 ที่มีคุณสมบัติช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ จึงช่วยป้องกันหลอดเลือดแดงแข็งตัวนะคะ ป้องกันโรคหัวใจทำให้ระบบหัวใจแข็งแรงนะคะ แล้วก็ยังมีกรดไขมันไลโนเลอิกนะคะที่ช่วยให้ผมของเราดกดำบำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื้นด้วยนะคะ แล้วก็ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของงาดำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราใช้น้ำมันงาดิบนวดตัวในตอนเช้าก่อนอาบน้ำนะคะ จะช่วยปรับระบบประสาทแล้วก็ระดับฮอร์โมนให้เข้าสู่ภาวะสมดุลนะคะ ช่วยคลายเครียดทำให้จิตใจเราสงบนะคะ และยังสามารถนำน้ำมันงาดิบไปใช้นวดตัวเพื่อขจัดอาการปวดเมื่อยนะคะ คลายกล้ามเนื้อบรรเทาอาการปวดเข่าเคล็ดขัดยอก และทำให้กล้ามเนื้อไม่เหี่ยวย่นนะคะ ดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอด้วยนะคะ เรื่องที่มาที่ไปของงานะคะ เดิมนั้นงาอาจจะเป็นพืชพื้นเมืองของเอเชียค่ะ หรือตะวันออกของแอฟริกานะคะ แต่ปัจจุบันพบได้ในพื้นที่เขตร้อนในทางใต้ทุกเขตทั่วโลกก่อนสมัยโมเสสนะคะ ชาวอายคุปได้ใช้เม็ดงาป่นแทนแป้งธัญพืชนะคะ ส่วนชาวจีนรู้จักงามาอย่างน้อยก็ประมาณ 5,000 ปีมาแล้วนะคะ ชาวจีนใช้เมล็ดงาเผาเพื่อทำเป็นแท่งหมึกจีนที่มีคุณภาพดีนะคะ ส่วนชาวโรมันนะคะบดเมล็ดงาผสมกับขนมปังเป็นอาหารรสดี คนไทยก็มีขนมที่ใช้เมล็ดงาเรียกว่าขนมงาตัดนะคะ ใช้งากวนกับน้ำตาลแล้วก็ตัดเป็นแผ่นค่ะ ซึ่งเคยกิน เชื่อว่าทุกคนคงเคยกินกันมาแล้วนะคะ พูดถึงสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ของงามา ตั้งมากแล้วนะคะ ก็จะมีวิธีการกินงาให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ ร่างกายของเรานะคะ ย่อยงาทั้งเมล็ดไม่ได้อะค่ะทำให้งาทั้งเมล็ดจะถูกขับออกมาพร้อมกับเวลาเรา เข้าห้องน้ำตอนเช้านะคะ คนญี่ปุ่นเลยนิยมรับประทานคือกินงาคั่วบดนะคะ เนื่องจากการบดทำให้สารอาหารที่อยู่ใน ใต้ผิวของงาถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ อีกทั้งการให้ความร้อนจะทำให้สารต้านอนุมูลอิสระเซซาโมลิน ในงานะคะ เปลี่ยนเป็นสารที่ให้พลังความเป็นสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะ สูงกว่าเดิม 3 เท่าอะค่ะ นอกจากจะเพิ่มคุณค่าต่อร่างกายแล้วนะคะ งาคั่วบดยังมีกลิ่นหอมที่ช่วยกระตุ้นความอยากอาหารให้กับเราด้วยนะคะ แล้วในงาขาว 100 กรัมนะคะยังมีโฟเลตประมาณ 97 มิลลิกรัมอะค่ะซึ่งเป็นสารอาหารที่จำเป็นอย่างมากสำหรับผู้หญิงที่กำลังตั้งท้องนะคะ ซึ่งจะมีผลต่อการเจริญเติบโตของลูกในท้องเรานะคะ นอกจากนี้เรายังนำเม็ดงามาทำเป็นงางอกได้อีกด้วยนะคะ งางอกหรือต้นอ่อนของงาจะเป็นพืชงอกอีกชนิดนึงที่อุดมไปด้วยคุณประโยชน์และก็สารอาหารมากมายเลยล่ะค่ะ เพราะโดยปกติแล้วงาจะมีสารอาหารทั้งแคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม โซเดียม ฟอสฟอรัส สังกะสี เหล็ก อีกทั้งยังมีวิตามินโดยเฉพาะวิตามิน B รวมนะคะคือมีวิตามิน B1 B2 B3 B5 B6 แล้วก็ B9 นะคะ เมื่อเรานำมาเป็นงางอกคุณประโยชน์ต่างๆ เหล่านี้ก็จะมีมากขึ้นนะคะ ที่สำคัญคือทำให้รับประทานได้ง่าย แล้วก็นำมาประกอบเป็นอาหารได้หลากหลายรูปแบบเลยล่ะค่ะ มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆวันมีแต่ความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ